สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคะไลฟ์สด Taweekit Supercenter ค่ะ วันนี้อยู่กับเคาน์เตอร์ Espada ค่ะ แรงมากวันนี้ลดแรงมาก สามสิบ ก็มี ห้าสิบ New Collection ลด สามสิบ อ่า มี ห้าสิบ แล้วก็มี เจ็ดสิบ จะดูไหนก่อนดี สวัสดี สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้เอาใจคุณสุภาพสตรีนะคะ พามาที่เคาน์เตอร์ Espada ค่ะ เดี๋ยวโชว์ เจ็ดสิบ ก่อนดีกว่าคุณลูกค้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเสื้อเชิ้ตค่ะ นี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แรงมาก ใครชอบ ขายเลยนะ มาถึงก็ขายเลยนะ อ่ะ ใครจะทักน้องทักเลยจ้ะ เออ มีอะไรให้น้องช่วยดูแลไหมจ๊ะ ผ่านช่องทางนี้กับห้าง Taweekit Supercenter นะคะ คุณลูกค้า คนที่อยู่ไกลน้องอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะจ๊ะ หรือใครจะกดไลค์กดแชร์ให้น้องขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ แชร์ไปหน่อย แชร์ไปหน่อย คุณลูกค้า Espada Espada ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แรงไหม แรงสิ Espada เลยนะคุณลูกค้า อ่ะ มาดูตัวนี้ เป็นเชิ้ตผ่าหน้ากระดุมแบบนี้เลยจ้ะ นี่ คอเป็นสีดำจ้ะ อ่า เป็นคอสีดำ เสื้อสีขาวเป็นผ้า ผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ นี่ ใครถูกใจ เดี๋ยวน้องจะบอกราคาให้ โบข้างหลังเอาไปทำอะไรอะพี่ มัดข้างหน้าเหรอ อ๋อ แป๊บนึงนะ มีโบด้วย อ๋อ เขามีโบให้ด้วย Espada เดี๋ยวมัดโบโชว์ด้วยคุณลูกค้า นี่มัดสวยมาก จากจะขายได้เลยขายไม่ได้เลย สักครู่นะคะ ขออนุญาต โอ้โห สิบห้าท่าน สิบหกท่าน โอ้โห ขอบคุณมาก อ่ะ คุณลูกค้าที่ชมอยู่ ย้ำๆ วันนี้น้องพามาชมในส่วนของ Espada Espada ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไง ยังไง แชร์ให้น้องหน่อย แชร์ให้น้องหน่อย ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ใครจะแชร์ ใครจะทัก ทักมาเลย หรือมีอะไรเกี่ยวกับห้าง Taweekit Supercenter สงสัย สอบถามมาได้ช่องทางนี้เลย ขออนุญาตไม่มัดนะจ๊ะ อ่ะตัวนี้นะคุณลูกค้า สวยไหมสวยไหมคุณลูกค้าเป็นผ้าใส่สบายเป็นผ้าแบบ เอ่อ เป็นโพลีเอสเตอร์ผสม เป็นผสมนะคุณลูกค้าเขาจะยืดนิดๆค่ะอ่าเป็นเนื้อแบบ เนื้อสบายระบายอากาศได้ดีคุณลูกค้า เดี๋ยวดูราคาให้นะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คุณลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ลดให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวคิดให้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เหลือ ห้าร้อยหกสิบแปด บาทตัวนี้เลย Espada นะจ๊ะ เหลือ ห้าหก ห้าหกแปด คุณลูกค้าใครจะรับ ห้าร้อยหกสิบแปด บาท นี่ข้างหลังแต่งกีบให้แบบนี้เลย สีขาวมาจ้ะ ห้าหกแปด คุณลูกค้ารีบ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 เดี๋ยวของหมดมีสองสีคุณลูกค้า สีดำก็มีเนื้อผ้าเดียวกัน อ่า เนื้อผ้าเดียวกันคุณลูกค้า อันนี้สีอ่าตัวดำคอแต่งขาวนะคะ คอแต่งลูกไม้ขาวเรียบร้อย เรียบร้อยแบบนี้เลย อ่า นี่ เป็นเชิ้ตนะคะ คุณลูกค้า ห้าร้อยหกสิบแปด บาท คุณลูกค้าย้ำ Espada ที่น้องลดให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครถูกใจยังไงแวะมาชมได้ ไซส์จำกัดใช่ไหมพี่
ค่ะ นี่แค่โชว์ค่ะตัวนี้
จำกัดไซส์นะคุณลูกค้าที่น้องโชว์มีไซส์ S S L M S L M อ่ะ มีสีดำนะคุณลูกค้าสีดำมีไซส์ S มีไซส์ L แล้วก็มีไซส์ M สีดำนะจ๊ะ ย้ำ ห้าร้อยหกสิบแปด บาท Espada Espada อ่า เดี๋ยวสีขาวเดี๋ยวเช็คไซส์ให้ มี S M สีขาวมีแค่ S กับ M คุณลูกค้า สีขาวมีแค่ S กับ M ถ้าคุณลูกค้าที่ชมไลฟ์สดย้อนหลังแล้วแบบว่าไม่มั่นใจไซส์ยังไงสอบถามมาได้ หน้าอกเท่านี้ใส่ได้ไหมไซส์ M ไซส์ L ไซส์ S สอบถามมาได้นะจ๊ะ หรือจะถามเดี๋ยวนี้ได้ ยินดีเลย แต่ลูกค้าชมเฉยๆเลยนะ ไม่ทักอะไรหนูเลยนะ ทักหน่อยได้ไหมคะ ทักหน่อยได้ไหมอยากชมแบบไหนจริงๆเรามีสินค้าเยอะนะคุณลูกค้าแต่ว่าน้องก็จะเลือกโชว์ในส่วนของโปรโมชั่นแรงก่อนเลยละกันนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมาจากคุณลูกค้า เป็นสีขาวแต่งลูกไม้แบบนี้ ขอบคุณสำหรับไลค์ที่ลอยขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะ มีใครจะใจดีแบบกดปรุงมาแบบรัวๆให้น้องหน่อยได้ไหม มาแบบทีละนิดทีละนิดเออเออ ขอเยอะๆได้ไหมคุณลูกค้า มันคือกำลังใจของหนูนะคะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ตัวนี้นะคุณลูกค้า น้องก็ลดให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สีขาวเรียบร้อยแบบนี้คอแต่งรูปไม้สวยๆแบบนี้เลยนำมาลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้างานป้ายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า วันนี้น้องลดให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็น สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทตัวนี้คุณลูกค้า สามแปดเจ็ด Espada คุณลูกค้าดูป้ายเลย มีแต่ไซส์ S นะคุณลูกค้า สามร้อยแปดสิบเจ็ด เอวเขาจะลอยๆนิดๆขอบพระคุณสำหรับหัวใจหนึ่งดวงสองดวงแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทขอบพระคุณสำหรับหัวใจที่ไหลมาเรื่อยๆนะคะ สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทคุณลูกค้าใครจะรับตัวนี้อ่ะมีโชว์อีกอ่า S M L เชิ้ตชมพู เชิ้ตชมพูอันนี้มีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L คุณลูกค้าเชิ้ตชมพูตัดขาวลายขวางนะคะอันนี้เสื้อเชิ้ตคุณสุภาพสตรีตัด ตัดเขาเรียกอะไรนะตัดลายเป็นลายชมพูสลับขาวกระดุมผ่าหน้าแบบนี้แขนเป็นแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าใส่กระสูทก็เรียบร้อยของคุณสุภาพสตรีลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำมีไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ค่ะ งานป้ายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คุณลูกค้าวันนี้ลดให้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายน้อง ห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทตัวนี้ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย วันนี้เหลือ ห้าร้อย คุณลูกค้า ห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทใครถูกใจใครคิดว่าจะมีโอกาสได้ใส่เสื้อผ้าเสื้อประมาณนี้เสื้อเชิ้ตข้างหลังสั้นข้างเอ้ยไม่ใช่สิข้างหน้าสั้นข้างหลังยาวคุณลูกค้ากับราคา ห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทใครจะรับ F ผ่านหน้าจอได้คุณลูกค้าถ้าอยู่ไกลนะถ้าอยู่ไกลคุณลูกค้า F ผ่านหน้าจอได้เนื้อผ้าดีแน่นอนอันนี้เป็นผ้าคอตตอนนะคะของ Espada ย้ำว่ามีสามไซส์คุณลูกค้าไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ราคา ห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทถูกมาก กางเกงก็มีนะคุณลูกค้า อ่ะดูไปต่อ นี่ เป็นไหมพรมนะคุณลูกค้าแต่เป็นไหมพรมไม่หนานะคุณลูกค้าสวยตรงนี้เลยค่ะนี่สวยตรงนี้เลยแต่งลูกไม้ด้านล่างทั้งตรงเอวแล้วก็ชายเสื้อแล้วก็ตรงแขนด้วยนะคะแบบนี้เลยแบบนี้เลยตัวนี้งานป้าย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทวันนี้น้องลดให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เหลือ ห้าร้อยเก้า บาท ห้าร้อยเก้า บาทคุณลูกค้า Espada ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเก้า บาท สวยๆอันนี้เป็นไซส์ M นะคะคุณลูกค้าไซส์ M แต่งสีขาวเรียบๆแบบนี้เป็นสีชมพูพาสเทลสีชมพูพาสเทลเป็นลูกฟูกบางเอ้ยไม่ใช่เป็นเป็นไหมพรมบางค่ะไม่หนาไม่หนาเป็นไหมพรมบางตัวนี้ห้าร้อยเก้าบาทใครจะรับคุณลูกค้าห้าร้อยเก้าบาท มี M กับ L นะคะคุณลูกค้านี่ อันนี้ไซส์ L ค่ะมีแค่สองตัวหมดก็คือหมดห้าร้อยเก้าบาทคุณลูกค้าห้าร้อยเก้าบาทจากงาน หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยเหลือห้าร้อยเก้าบาท ใครสนใจคุณลูกค้าทักมาทักมาเลย หรือคุณลูกค้าจะ F ก็พิมพ์มาเลยว่า F ห้าศูนย์เก้า ค่ะ F ห้าศูนย์เก้า คุณลูกค้าที่ชมย้อนหลังถ้ายังไม่เกิดการ F น้องมีให้สองตัวแบบนี้เลยใครมั่นใจว่าอยากจะได้เป็นเจ้าของจริงๆกับราคาสุดพิเศษนะจ๊ะจากเคาน์เตอร์ Espada วันนี้น้องขายห้าร้อยเก้าบาทจาก หนึ่งพันหกร้อย เหลือห้าร้อยเก้าบาทมีให้สองตัวใครจะรับ F มาเลยดูย้อนหลังแคปหน้าจอแล้วทักแอดมินมานะคะคุณลูกค้า มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะกับบริษัทขนส่งเอกเอกชนไม่ว่าจะเป็น Kerry เอส ซี จี Express นะจ๊ะมีบริการจัดจัดส่งให้คิดค่าขนส่งตามจริงนะคะคุณลูกค้าไม่แพงค่าขนส่งไม่แพงอ่า อ่ะใครสนใจย้ำจ้ะห้าร้อยเก้าบาทมีให้สองตัวไซส์ S กับ ไม่ใช่สิไซส์ M กับไซส์ L ค่ะตัวนี้ M นะคะอันนี้ไซส์ L M L ทั้งสองตัวขายห้าร้อยเก้าบาทจ้ะ รออยู่ค่ะรอลูกค้าตัดสินใจเร็วๆสวยมากสีชมพูพาสเทล ยังไม่หมดจ้ะ อันนี้เป็นลายแบบ ลายดอกหวานหวาน ลายดอกหวานหวานเอ๊ะแขนอยู่ไหน เป็นแขนแบบ แขนออกมาอย่างเงี้ยเป็นแขนกุดนะคุณลูกค้าอันนี้เป็นแขนกุดแต่ว่าทรงเขา จะแบบจะปล่อยอย่างเงี้ยเออนี่อธิบายไม่ถูกไม่รู้แขนอะไรนะเนี่ย เป็นลายดอกหวานๆละกันกับ Espada ตัวนี้มีมีซับในให้นะจ๊ะคุณลูกค้ามีซับในให้ตัวนี้ใครชอบใครถูกใจเป็นคอวีนะคุณลูกค้าคอวีเอลเอลไม่เอลลอยอ่าเอลระดับเอลพอดี ตัวนี้งานป้ายอยู่ที่หนึ่งหกเก้าห้าจ้ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้าบาท มีสองไซส์นะคุณลูกค้า จาก หนึ่งพันหกร้อย นะมีสองไซส์ไซส์ S กับไซส์ M ไซส์ S กับไซส์ M วันนี้ขายห้าร้อยเก้าบาทจ้ะนี่ อันนี้ S ค่ะอันนี้ M ค่ะ เอางี้ดีกว่าข้างล่าง S ข้างบน M ทั้งสองตัวเลยคุณลูกค้าน้องขายห้าร้อยเก้าบาท Espada ลายหวานๆแบบนี้เป็นสีออกแบบเนื้อนะคะเป็น สีพื้นจะเป็นสีเนื้อแล้วก็เป็นลายดอกเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้เลย ห้าร้อยเก้าบาทข้างหลังเป็นประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้าแต่งจีบข้างหลังนิดนึงนะจ๊ะห้าร้อยเก้าบาทใครจะรับแวะมาแวะมาซื้อได้ทั้งหมดคุณลูกค้าแคปหน้าจอแล้ว ซี เอฟ ได้หรือคุณลูกค้าจะแวะมาดูที่เคาน์เตอร์ก็ได้แต่ว่าของมีจำนวนจำกัดนะคะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นเดรส ต่อมาเป็นเดรสสีดำจ้ะคุณลูกค้า เดรสสีดำแขนแต่งระบายแล้วก็มีปัก ปักเขาเรียกว่าปักอะไรเนี่ย ลูกปัดเหรอพี่เขาเรียกลูกปัดเหรอ ไอ้ลูกกลมๆ แต่งอย่างเงี้ยรอบแขนเลยคุณพี่นี่แต่งรอบแขนเลยเป็นแขนระบายนะคะเดี๋ยวดูป้ายให้ตัวนี้เป็นไซส์ S นะคุณลูกค้า สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทลดให้อีกค่ะมีเฉพาะไซส์ S นะคะอันนี้ สองห้าเก้าห้า ตัวนี้เหลือ เจ็ดเจ็ดแปด จ้ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดรสตัวนี้ของ Espada เหลือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท มีแค่ไซส์ S นะคะคุณลูกค้าอ่าจาก สองพันห้าร้อย ตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อย วันนี้น้องขาย เจ็ดเจ็ดแปด ใครจะรับ เป็นเดรสแขนระบาย คอกลม มีซิปให้ด้านหลังแบบนี้เลยอ่า เจ็ดเจ็ดแปด ค่ะ คุณลูกค้า เจ็ดเจ็ดแปด มีให้สองตัว ไซส์ S ทั้งคู่ มีให้สองตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดเจ็ดแปด ใครจะรับทักมาเลยจ้ะ มาไหมพรมไหมพรมแขนสั้นก็มา ตัวนี้เป็นไหมพรมปักลายคุณลูกค้า ไหมพรมปักลายแต่งเพชรให้ด้วย Espada จ้ะ เป็นคอกลมนะคะ เป็นไหมพรมแบบบางคุณลูกค้าเขาไม่ร้อนนะ เป็นไหมพรมแบบมาแบบบาง แต่งปักลายผีเสื้อกับดอกไม้ให้แบบนี้เลย อ่า นี่ ตัวนี้งานป้าย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เกือบ พันแปดร้อย คุณลูกค้า อ่า อีกห้าบาทเป็น พันแปดร้อย วันนี้น้องลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขาย ห้าร้อยสามสิบแปด บาทจ้ะ ห้าร้อยสามสิบแปด บาท มีใครอยากได้ใครใส่ประมาณนี้ไหม เอวจะจ้ำนิดๆนะคุณลูกค้าตรงนี้ เอวเขาจะจ้ำนิดนึง อ่า ย้ำจ้ะ ห้าสามแปด คุณลูกค้า มีให้สามตัว มีให้แค่สามตัวนะจ๊ะ มี M กับ L M กับ L คุณลูกค้า อันนี้ L นะคะ อันนี้ไซส์ M อ่า ห้าร้อยสามสิบแปด บาทจ้า Espada นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กางเกงสวยไหม กระโปรงไม่สวย สวยแล้วไม่สวย อ่ะ มีกระโปรงมาโชว์ด้วย สวยมาก กระโปรงตัวนี้ สวยยังไงใช่ไหมคุณลูกค้าดูข้างล่างนะจ๊ะ นี่ เก๋ตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็เป็นลายดอกนะ เขาจะเป็นลายดอกเป็นสีน้ำเงินนะคุณลูกค้า สาวออฟฟิศจ้ะ แต่งกลีบเก๋ๆ ทรงคล้ายๆกระโปรงนักเรียนเลยนะเนี่ย เออ ใส่แล้วแอบแบลไปอีกนะ ข้างล่างแต่งแบบนี้เลย สวยมาก สวยข้างล่างนะ สวยตรงข้างล่าง ดีไซน์เขาอยู่ข้างล่าง ข้างบนเขามีกลีบให้ ข้างหลังมีซิปให้นะคุณลูกค้า ตัวนี้น้องลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไซส์ S กับไซส์อะไรนะพี่
S สองตัวจ้ะ
S ทั้งสองตัวเลยนะคุณลูกค้า งานป้ายอยู่ที่หนึ่งหกเก้าห้าค่ะหนึ่งหกเก้าห้าวันนี้เราลดให้เลย พันหกไม่ขายจ้าพันหกไม่ขาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้ารับไปเลยตัวนี้ห้าร้อยเก้าบาท ห้าร้อยเก้าบาทมีเฉพาะไซส์ S ทั้งสองตัวมีสองตัวเฉพาะไซส์ S คุณลูกค้าชมย้อนหลังสนใจยังมีของจ้ะอ่ะห้าร้อยเก้าบาทตัวนี้ ใส่คู่กันได้เลยเนาะ มาจริงๆใส่คู่กันได้เลยนะ ใส่คู่กันกับเซตเมื่อกี้ได้เลยกับกระโปรงตัวเมื่อกี้ได้เลยอันนี้เป็นเสื้อคุณลูกค้าเขาแต่งแบบ เสื้อคอกลมเป็นผ้าแบบผ้าโพลีเอสเตอร์ไม่ยับ ผ้าพวกนี้ไม่ต้องกลัวคุณลูกค้าดูแลง่ายไม่ยับแขนเขาก็จะเป็นแบบ เป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆแขนเชิ้ตนะมีกระดุมให้ด้วย สวยตรงลูกไม้ข้างล่างนะจ๊ะอ่า match กับกระโปรงตัวนี้ได้เมื่อกี้ได้เลยนะคุณลูกค้าอ่าตัวนี้งานป้ายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทจ้ะตัวนี้ สี่เจ็ดเก้า คุณลูกค้าตัวนี้นะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทใครจะรับอันนี้เป็นไซส์ S นะคะมี S อย่างเดียวใช่ไหม
มี M ค่ะ
S กับ M
S สอง S สอง M หนึ่ง
มีสามตัวคุณลูกค้ามี S สอง M หนึ่ง S สอง M หนึ่ง กับราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ Espada นะจ๊ะอ่า สวยทุกแบบเลยแต่เขาจะเน้นเป็นโทนขาวดำเนาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อ่า อันนี้เป็นกระโปรงพีทเก๋ๆเลยคุณลูกค้าดูอ่ะใครชอบ Espada นะจ๊ะ เดี๋ยวน้องเช็คราคาให้แป๊บหนึ่ง หนึ่งแปดเก้าห้าตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่หนึ่งแปดเก้าห้าลดให้อีกค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า วันนี้จ่ายน้องห้าร้อยพอห้าร้อยหกสิบเก้าบาท ห้าร้อยหกสิบเก้าบาทกระโปรงพีชสวยๆแบบนี้เลยมีแต่งระบายยังไม่เคยเห็นที่ไหนทำเลยอ่ะกระโปรงพีชแล้วแต่งลูกไม้ให้ข้างล่างด้วยอ่านี่ อ่ะใครชอบใจเก๋มาก ไม่น่าจะซ้ำนะยังไม่เคยเห็นใครมีเลยแบบนี้ หรือน้องไม่เห็นเองไม่รู้นะ จากพันแปดคุณลูกค้าเกือบพันเก้าอ่ะเหลือห้าร้อยหกสิบเก้าบาทจากพันเก้าวันนี้เหลือห้าร้อยหกสิบเก้าบาทถูกมาก ชอบไหมชอบไหมใครชอบนะคุณลูกค้ามี S กับอะไรนะ
M ค่ะ
มี S กับ M ค่ะคุณลูกค้า มี S กับ M คุณลูกค้านี่
ถูกแล้ว
อันนี้ S นะคะอันนี้ไซส์ M มีแค่สองตัวห้า ร้อยหกสิบเก้า บาทจ้ะห้าร้อยหกสิบเก้า บาท หนึ่งพันแปดร้อย เหลือ ห้าร้อยหกสิบเก้า บาท ถูกมากๆคุณลูกค้าเป็นกระโปรงพีทนะเป็นกระโปรงพีทความยาวเลยเข่าไปนิดนึงความยาวจะเลยเข่าไปนิดนึงสวยเรียบร้อยสวยและก็เรียบร้อยใส่ไปได้ทุกงานคุณลูกค้าเออใส่ไปได้ทุกงานสาวออฟฟิศดูแลง่ายสีดำดูแลง่ายกระโปรงพีทเป็นพีทแบบไม่ต้องรีดนะคะเออเขาเป็นผ้าผ้าโพลีเอสเตอร์มันจับกลิ่นอยู่แล้วเนาะซักไปก็ไม่เสียรูปอ่า
จ้ะ
สวยงามจ้ะกับงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Espada น้องโชว์ไปทั้งหมดแล้วนะ ใครกำลังมองหาเสื้อผ้า กับโปรโมชั่นแรงๆช่วงนี้อย่าลืมแวะมาที่เคาน์เตอร์ Espada และก็ยังมีสินค้าอื่นๆภายในเคาน์เตอร์ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวอื่นนะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเคาน์เตอร์เลยก็ถือว่าแรงนะคุณลูกค้า แรงมากเดี๋ยวดูเวลาก่อนยังมีเวลาเหลือ ขอโชว์สินค้าตัวอื่นบ้าง ดูตัวนี้ก่อนเลย ซีฟอง ผ้าซีฟองคุณลูกค้านี่ ซีฟองนี่ กางเกงก็มีนะคุณลูกค้ากางเกงก็มี ซีฟองตัวนี้เป็นสีดำ คอวี คอแต่งระบายนะคุณลูกค้าคอแต่งระบายแบบนี้เลย ระบายเสร็จแล้วแขนก็มีระบายแล้วก็มีแต่งด้วยตรงนี้ แบบนี้เลยเห็นเนาะเป็นซีฟองค่ะคุณลูกค้าเป็นผ้าซีฟอง เดี๋ยวดูราคานะ งานตัวนี้
สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ งานตัวนี้น้องลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งห้าเก้าห้า
หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทจ้ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทตัวนี้นะคะคุณลูกค้ามีไซส์ครบเนาะอันนี้ S M L
เอ็กซ์ แอล
S M L X L หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าโอ้ยตกใจหมดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมเดี๋ยวก็หนูก็กินอยู่ตรงนี้ดอกเอออ่ะถัดมาค่ะอ้าวพี่วัน present ตัวนี้หน่อยค่ะ
เออ
นี่ค่ะ
เอาเหรอ
หายเงียบเลยเร็วช่วยสักตัวหนึ่งไป
แล้วพี่ทำอะไร
ขายไงช่วยขาย
อ๋อ แล้วของผู้หญิงเหรอหรือว่าผู้ชาย
ใส่แล้วยังไงคะคุณพี่ตัวนี้ใส่แล้วจะยังไงคะ
แต่แล้วคลาสสิกคลาสสิก
ใส่แล้วคลาสสิกคลาสสิกเออพี่วันมาช่วยด้วยพี่วันมาช่วยด้วย
ดูดีดูดีครับดูดี
ดูดีค่ะดูดีสีอะไรคะเนี่ย
สีโบส
สีฟองนะใช่ไหมสีฟองใส่แล้วเซ็กซี่สีโอรสแต่งโบให้ด้วยคุณลูกค้าหนึ่งเจ็ดเก้าห้า หนึ่งเจ็ดเก้าห้าลด
หนึ่งสองห้าเจ็ด
หนึ่งสองห้าเจ็ดจาก พันเจ็ดร้อย คุณลูกค้าวันนี้เหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท
ทั้งชุดเลยใช่ไหม
เฉพาะเสื้อค่ะ
เอาเฉพาะเสื้อผมก็ว่าทั้งชุดก็ดีใจอยู่
เฉพาะเสื้อเฉพาะเสื้อ
เอาเฉพาะเสื้อนะครับเสื้อนี้จัดรายการพิเศษนะครับลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ
โอ้ยขำ ขำ
สามสิบค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเอาสวัสดีหน่อยไหนๆก็มาแล้วสวัสดีลูกค้าไลฟ์สดหนูหน่อยเอาเลย
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สวัสดีครั่บผมตะวันสุภโชคนะครับ
นี หัวหน้าแบรนด์เนมนะคะมามานำเสนอนะคะ
ตอนนี้อยู่
อยู่อะไรคะ
B B อะไรนะ
ฮะ
B S P
เอ
Espada
Espada
โอเคนะครับ
อ่ะตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทอ่ะคุณลูกค้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
หรือจะใส่แบบปล่อยก็ได้นะอันนี้เขาใส่เข้าในนี่แบบปล่อยก็ได้นี่คุณลูกค้า
เอาแบบปล่อยแบบนี้เนาะ
อ่านี่
แบบปล่อยสวยจัง
สวยตรงแขนสวยตรงแขน
โอ้ดอกไม้สวย
เออดอกไม้สวย อ่ะ
สวยเลยสวยเล่ย
นี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเรียบร้อยเรียบร้อยกับผู้หญิงเรียบร้อยรับไปประมาณนี้เลยคุณลูกค้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดแรงมีเวลาถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะกับโปรโมชั่นนี้ค่ะหรือคุณผู้หญิงที่ชอบเป็นแบบว่าเป็นชุดแสก อ่าเดรสดำชุดแสกเป็นกระโปรงผิวๆตัวนี้ อันนี้เหลือเท่าไหร่นะพี่
เลขสองห้า แล้วพันแปดร้อยสิบเจ็ดบาท
เอามันไม่เหมือนกันใช่ไหม
พันแปดร้อยสิบเจ็ดบาท
หนึ่งพันแปดร้อย
กับ
เอาไม่เหมือน
สิบเจ็ด
หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ดอันนี้มันเป็นเสื้อพี่หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ดบาทโอ้โหดอกไม้บังพอดีเลยนะ อ่ะตัวนี้นะคะคุณลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาทเป็นเดรสสีดำ เป็นเดรสสีดำแต่งลายดอกอ่าพี่วันมาพิจารณากล้องหนู <laughs> อะไรพี่จะตอบอะไรพี่จะบอกว่า
อ่าที่ว่าใส่ไปงาน
พี่จะใส่ไปงาน
ใช่
สวยจนผู้ชายอยากใส่ชุดนี้
โอเคโอเค
สวยจนพี่วันเสียใจว่าทำไมไม่เกิดมาเป็นผู้หญิงจะได้มีโอกาสได้ใส่กับเขามั่ง
เอาเหรอ ตามนั้นเลยครับตามนั้นเลยเท่มาก
อ่ะนะคะคุณลูกค้าสนใจตัวนี้คุณลูกค้างานของเคาน์เตอร์ Espada ชอบประมาณนี้ชอบเรียบร้อยเรียบร้อยเป็นคอวีแขนแบบระบายนิดๆเอวจ้ำนิดๆมีกระดุมแต่งหน้าด้วยตรงนี้สามสี่เมตรนะคุณลูกค้ามีกระดุมแต่งหน้าสี่เมตรอ่า แล้วก็ตรงนี้เขามีเล่นจีบข้างหน้านิดนึงแบบนี้ ผ้าซีฟองค่ะคุณลูกค้าผ้าซีฟองย้ำตัวนี้น้องลดให้ลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาทค่ะ โอ้ย ทันอยู่ทันอยู่เจ็บมือเลยกระดิ่งหนีบมือ
กระดิ่งนิ่มเลย
กระดิ่งหนีบมืออ่ะปร ประมาณนี้นะคุณลูกค้ากับเคาน์เตอร์ Espada เดี๋ยวขอกางเกงอีกหน่อยนึง ไหนๆก็โชว์แล้วอะ กางเกงเหมือนที่หุ่นใส่เลยคุณลูกค้า แบบนี้เลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องลงอีกนิดนึงนะจ๊ะนี่ สวยมากเป็นทรงที่สวยมากกางเกงตัวนี้ สวยและหรูสวยและหรูหรูตรงไหนใช่ไหมคุณลูกค้าดูกระดุมด้านข้างนะคะ ทำยังไงลูกค้าจะเห็นกระดุม ขออนุญาตโชว์กระดุมนะคะนี่ หรูมากคุณลูกค้าดูในหุ่นนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงรอกล้องขยับแป๊บนึง พี่วันกดให้หน่อย
ว่า
พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด
งานป้าย เท่าไหร่นะพี่
พันสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทอ่าเป็น
ลดยังลดแล้ว
ลดแล้วพี่ อันนี้เป็นผ้าอะไรนะพี่ ผ้า
ผ้าโพลีเอสเตอร์
ไม่ยืดเนาะมันไม่ยืดอันนี้ไม่ยืดเป็นผ้าไม่ยืดยืดนิดเดียวยืดนิดเดียวคุณลูกค้าพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทอันนี้ลดให้แล้วลด
ยืดนิดนึงค่ะยืดนิดนึง
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูในหุ่นจะรู้คุณลูกค้าจะดูทรงออกว่าใส่แล้วจะประมาณไหนประมาณนี้เลยคุณลูกค้ายิ่งใส่กับรองเท้าส้นส้นสูงปรับบุคลิกให้เราดูสูงขึ้นนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทงานตัวนี้น้องลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือใครไม่ชอบเป็นแบบว่า เดฟเก้าส่วนอันนี้เขาเรียกว่าเดฟก็แปดแล้วพี่เดฟแปดส่วนเนาะน่าจะใช่นะ
ถ้าเราใส่ก็เก้าส่วนถ้าคุณก็ตัวสูง
อ๋อหุ่นก็ตัวสูง
อ๋อหุ่นสูง
จบเลย เก้าส่วนแล้วกันเออเราไม่สูงเท่าหุ่นคุณลูกค้า
อืม
นิดนึงนะโอ้โหทำยังไงจะสูงเท่านี้จริงๆ
ก็
คุณลูกค้าเขาคือเก้าส่วน เขาคือเก้าส่วนเขินนิดๆอ่ะน้องบอกอย่างนี้กันละกันเขินนิดๆเออ
ดูรองเท้าส้นสูงใส่
หุ่นเขาสูงมากอ่ะหรือใครไม่ชอบแบบเป็นรัดๆน้องมีสีดำมานำเสนออีกหนึ่งตัวเป็นสีดำขา กระบอกเนาะพี่นี่เป็นกระบอกก็มานี่อ่ะใครชอบแบบไหนเทียบให้ดูเห็นๆเลยนี่คุณลูกค้าอ่ะ หรือคุณลูกค้าชอบแบบอื่นๆทรงอื่นๆก็มีก็มียังไงแวะมาดูเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ดูแลให้เป็นพิเศษนะเออ จะไปงานราตรีจะไปงานกินเลี้ยงจะไปงานฉลองวันเกิด มาปรึกษาได้ที่เคาน์เตอร์ Espada ตัวนี้เหลือเท่าไหร่พี่
พันสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเหมือนกัน
พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทจาก
จากปกติพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาท
โอ้โห จากพันเจ็ดวันนี้ขายพันสองห้าสิบเจ็ด
เจ็ดบาทนะครับ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจากพันเจ็ดนะคุณลูกค้า
พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยวันนี้หัวหน้าเคาน์เตอร์มา หัวตาหัวหน้าเคาน์เตอร์บันเดมา ดูควบคุมกำกับเองเลยนะ <laughs> จิ้มผิดนี่ตัวใครตัวมันนะพี่
ใช่ใช่ประมาณนี้แหละ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้พี่วันคนดูขึ้นเพิ่มอะทำไงดีอะ
ไหน
ขายต่อดีไหมเรา
โอ้โหพี่พี่มาแล้วเนี่ยพี่มาพี่มา
มันพี่ขายต่อนะ
พี่มา เออ
อ่ะก็จะประมาณนี้คุณลูกค้าเอาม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 าคุยกับลูกค้าหน่อยเอาพี่วันอะ
น่าสนใจ โอเคครับ
อ่าก็ไลฟ์สดทวีกิจนะคะ รอบแบรนด์เนมก็มีเกือบทุกวันนะ คุณลูกค้าก็จะพาสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มีทั้งของบุรุษทั้งของสตรี
สตรีนะครับ
ถ้าเป็นบุรุษก็พี่วันจะเป็นนายแบบให้ก็จะมาลองชุดให้ดูว่า
เอาเหรอ โอเค
เออ อันนี้ใส่แล้วเป็นยังไง จะหล่อยังไง ก็จะเป็นพี่วันรับผิดชอบเออ
โอ้ยเอาขนาดนั้นเลยโอเคครับโอเคโอเคได้นะครับจาก Taweekit Supercenter
ถ้าเป็นผู้หญิงหนูจะรับผิดชอบหนูจะใส่ให้ดูเองอ่าประมาณนี้ก็เดี๋ยวเจอกับเราสองคนใหม่นะจ๊ะกับไลฟ์สดรอบแบรนด์เนมนะจ๊ะพี่วันแล้วก็สายลุงสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมแวะมาชมสินค้าราคาพิเศษที่เคาน์เตอร์ Espada ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งเคาน์เตอร์ แล้วก็มีบางรุ่นลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยังไงลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ไปแล้วค่ะ
บบ๊ายบายโอ้มาพอดีเลย
เย้ มาตอนกล้องปิด